การทำหมันน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็มีแค่วิธีเดียวเลยค่ะ ก็คือการผ่าตัดทำหมัน ไม่แนะนำให้ฉีดยาคุมเลย เพราะว่าข้อเสียดีกว่าข้อดีเยอะ
Pet at Home วันนี้คุณหมอจะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัย เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวที่ทำหมันแล้ว ความดุจะลดลงจริงหรือไม่ และในช่วง Exotic Pet มาไขความลับของกระดองเต่าที่คนไม่เคยรู้ จะเป็นอย่างไรมารับชมพร้อมกันในรายการ Pet at Home ได้เลยค่ะ น้องหมาน้องแมวทำหมันแล้ว ความดุจะลดลงจริงหรือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอฝันนะคะ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินค่ะ
น้องหมาน้องแมวควรทำหมันตอนอายุเท่าไหร่
ค่ะ โดยทั่วไปจะแนะนำให้ทำหมันได้ตั้งแต่ ก่อนที่จะเป็นสัดครั้งแรกค่ะ คือข้อดีของการทำหมันก่อนที่จะเป็นสัดครั้งแรกอะค่ะ ก็สามารถช่วยลดโอกาสเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ได้ รวมถึงพวกมะเร็งเต้านมในสุนัขแล้วก็แมวค่ะ ส่วนทำหมันน้องหมาน้องแมวค่ะ แนะนำให้ทำก่อนการเป็นสัดครั้งแรกค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปเขาจะเริ่มเป็นสัดที่อายุ หกถึงแปด เดือน ก็จะแนะนำให้ทำในช่วงนั้นค่ะ แต่ว่าถ้าเด็กกว่านั้นมากๆ เช่นก่อนอายุ สี่ เดือนค่ะ ก็อาจจะ ยังมีความปลอดภัยค่อนข้างน้อยเนาะ เพราะว่าช่วงอายุประมาณ สามสี่ เดือน ความสามารถในการทำงานของพวกตับพวกไตที่ใช้ในการขับของเสียหรือว่าสารพิษอะค่ะ จะยังทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นช่วงที่แนะนำก็อาจจะอยู่ประมาณหลัง สี่ เดือนถึง หก เดือนเลยไปถึง แปด เดือนได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแต่ละช่วงเวลามันจะมีรายละเอียดของข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป สาเหตุหลักที่แนะนำให้ทำหมันก่อนช่วงที่จะเป็นสัดครั้งแรกค่ะ เพราะว่าจะสามารถช่วยลดโอกาสที่จะเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ได้ค่อนข้างสูงค่ะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าทำหลังจากที่เริ่มเป็นสัดไปแล้วค่ะ ก็อาจจะยังลดลดโอกาสที่จะเกิดมะเร็งเต้านมได้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะค่อยๆลดลงมาตามตามระยะเวลาที่ยืดออกไปค่ะ นอกจากนี้การทำหมันก่อนช่วงที่จะเป็นสัดค่ะ จะลดโอกาสเกิดพฤติกรรมความก้าวร้าว เช่นเรื่องการเอ่อออกไปต่อสู้กับสุนัขหรือแมวตัวอื่นได้ค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดของแต่ละตัวก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกตัวค่ะ ก็แนะนำว่าก่อนที่จะทำหมัน โอเค เราทำวัคซีนครบจบที่ตอนอายุ สี่ เดือนแล้วเนาะ พอเราตั้งใจว่าอ่ะจะทำหมันเนี่ยแหละช่วงก่อนก่อนที่จะเป็นสัดครั้งแรกก็แนะนำให้ไปปรึกษากับคุณหมอค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีรายละเอียดอื่นๆอีก เช่นเรื่องของเอ่อวงจรรอบการเป็นสัดบางตัว ถ้าแบบเริ่มใกล้เข้าช่วงเป็นสัดแล้ว หรือว่าบางตัวกำลังเป็นสัดอยู่ ก็คุณหมออาจจะไม่ได้แนะนำให้ทำหมันนะตอนนั้นก็จะต้องมีการตรวจร่างกายเบื้องต้น การซักประวัติก่อนค่ะว่าร่างกายเขาอยู่ในวงรอบที่พร้อมที่จะทำหมันหรือเปล่าค่ะ
การทำหมันน้องหมาน้องแมวมีกี่วิธี
การทำหมันน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็มีแค่วิธีเดียวเลยค่ะ ก็คือการผ่าตัดทำหมันเนาะ ทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย ส่วนเรื่องการฉีดยาคุมที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินค่ะ ก็ไม่แนะนำ เอาเป็นว่าห้ามเลยละกัน ถ้าเรารักน้องหมาน้องแมวของเราค่ะ ไม่ ไม่แนะนำให้ฉีดยาคุมเลย เพราะว่าข้อเสียดีกว่าข้อดีเยอะ ข้อดีอาจจะแค่แบบเหมือนมันง่ายสั้นราคาถูก แล้วก็ความรู้สึกเจ้าของอาจจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ต้องวางยาสลบ มันเหมือนจะปลอดภัย แต่ว่าจริงๆแล้วในอนาคตอะค่ะ ถึงแม้จะฉีดแค่เข็มเดียวก็ตามอะค่ะ มันเหนี่ยวนำให้เกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์ได้ที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็เป็นพวกมดลูกอักเสบเป็นหนอง ซึ่งถ้าปล่อยไว้บางคนแบบกว่าจะรู้ก็คือนานแล้วเป็นมานานแล้วก็อันตรายถึงเสียชีวิตได้ค่ะ แล้วก็เอ่อมันมันไม่ไม่ได้ช่วยให้แบบเป็นหมันถาวรเนาะ เป็นแบบเหมือนช่วยแค่คุมกำเนิดในรอบนั้นๆ พอเขาเข้าสู่วงรอบการเป็นสัตว์ใหม่ก็ยังไปผสมยังมีลูกได้อยู่ บางตัวแย่กว่านั้นคือแบบผสมไปแล้วเจ้าของไม่รู้ไปฉีดยาคุมก็แบบลูกก็ตายในท้อง เออ เป็นแบบท้องเป็นพิษแม่ก็ตายตามก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็อันตรายมากๆค่ะ ข้อดีก็คือเป็นการทำหมันถาวรค่ะ ก็อย่างในตัวผู้ก็คือเราเอาตัวอัณฑะของเขาที่เป็นแหล่งสร้างฮอร์โมนออกไปเนาะ เขาก็จะไม่เหลือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับทางเพศแล้ว ในตัวเมียก็คือเป็นการผ่าตัดเอาตัว รังไข่แล้วก็ตัวมดลูกออกไปด้วยเนาะ ที่เราเอาตัวมดลูกออกไปด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดโรคเกี่ยวกับมดลูกเนาะ เพราะว่าอย่างอย่างในคนหรือว่าสัตว์อื่นนะคะ อาจจะจริงๆเอาออกแค่รังไข่ก็พอ เพราะว่ารังไข่เป็นตัวที่สร้างฮอร์โมนเนาะ แต่ว่าถ้ายังเหลือมดลูกไว้อะค่ะ บางทีฮอร์โมนที่แบบยังหลงเหลือในร่างกายหลังจากที่แบบเพิ่งทำหมันไปปุ๊บอะค่ะ ก็ยังกระตุ้นให้เกิดความผิดปกติของตัว เอ่อ พวกผนังมดลูกพวกนี้ได้เหมือนกันค่ะ
หลังการผ่าตัดทำหมันต้องดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างไรบ้าง
การดูแลน้องหมาน้องแมวหลังจากการผ่าตัดทำหมันนะคะ ก็ หนึ่งเลยปกติทุกการผ่าตัดเกือบทุกอย่างค่ะ ใช้เวลาการหายของแผลประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ในช่วง สาม วันแรก จริงๆแล้วแต่โรงพยาบาลแหละ บางที่ก็คือให้กลับบ้านได้ตั้งแต่วันแรก แต่ว่าในช่วง สาม วันแรกเจ้าของจะต้องดูแลแผลเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ยังมีการอักเสบของแผลอยู่ เป็นแบบช่วงที่ยังแดงอักเสบได้ง่ายค่ะ ก็ต้องเอ่องด ต้องจำกัดบริเวณเขาค่ะ ไม่ให้ขยับเยอะ เหมือนคนเนาะ เวลาคนผ่าตัดก็คือแบบแทบจะนอนอยู่บนเตียงเฉยๆเนาะ อาหารก็มาเสิร์ฟ ลุกเข้าห้องน้ำก็แบบต้องค่อยๆเดิน ในน้องหมาน้องแมวก็เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยรู้ตัวแหละ พอเขาฟื้นมาเขาก็แบบอยากออกไปเล่นอยากออกไปวิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นแบบช่วง ช่วงก่อนที่จะตัดไหมค่ะ ก็ต้องใจแข็งนิดนึง ต้องให้อยู่ในกรง ต้องกักบริเวณให้ได้ค่ะ แล้วก็ไปทำแผลตามที่คุณหมอนัดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่นะ จะเป็นทุกวันในช่วง สาม วันแรกค่ะ แต่ว่าถ้ากรณีแผลดี คุณหมอเขาก็อาจจะให้เป็นวันเว้นวันได้ค่ะ แล้วก็พอครบ เจ็ด วัน คุณหมอก็จะประเมินอีกที ถ้าแผลดูโอเคก็สามารถตัดได้ค่ะ ตัดไหมได้ค่ะ
จริงหรือไม่น้องหมาน้องแมวที่ทำหมันแล้ว ความดุจะลดลง
ค่ะ หลังจากทำหมันแล้วจะทำให้น้องหมาน้องแมวมีอาการ มีความดุลดลงก็จริงค่ะ แต่ว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสมอไป อ่า สาเหตุก็คือหลังจากทำหมันแล้ว ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทางเพศเขาก็จะหายไปเนาะ เพราะฉะนั้นอาการที่เขาจะอยากออกไปเจอตัว ตัวเพศตรงข้าม อยากออกไปสู้ หรือว่าแบบอาการหวงความก้าวร้าวในส่วนนั้นที่มีฮอร์โมนเพศช่วยขับเคลื่อนนะคะ ก็จะลดลง แต่ว่าความดุไม่ได้เกิดมาจากตัวฮอร์โมนเพศเสมอไปเนาะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ การเลี้ยงดูประสบการณ์ที่เขาเจอด้วย ถ้า ถึงแม้จะทำหมันแล้ว แต่ถ้ายังโดนเจ้าของตี ยังเจอแบบหมาตัวอื่นที่แบบไม่นิสัยไม่ดีกับเขา แบบแย่งกันกินอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังส่งเสริมให้น้องหมาเกิดพฤติกรรมการก้าวร้าวหรือว่าดุได้เหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องดูในส่วนปัจจัยอื่นๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอต๊อบนะครับ นายสัตวแพทย์พลธกรกังวานฤทธิไกรครับ เป็นสัตวแพทย์ประจำคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ โรงพยาบาลสัตว์เพอร์พลัสครับ
ตัวเต่ากับกระดองสามารถแยกออกจากกันได้หรือไม่
ถามว่าเต่าสามารถแยกกระดองกับตัวออกจากกันได้ไหม มันเป็นความเชื่อมากกว่าครับ จริงๆผมก็เคยเชื่ออย่างนั้นเมื่อตอนสมัยเด็กๆ เพราะว่าดูการ์ตูนเยอะ การ์ตูนแบบเหมือนมีคนแยกเต่าแยกตัวออกมา แล้วก็เอากระดองเขวี้ยงเป็นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งการ์ตูนสมัยก่อนมันก็จะทำให้เด็กๆจากรุ่นเราเลยรุ่นเราเราเนี่ยเชื่อว่าเอ้ยมันแยกออกจากกันได้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเต่าไม่สามารถแยกกระดองออกจากตัวได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างของเขาโดยเฉพาะนะ ถ้าเป็นกระดองเนี่ยก็เหมือนเทียบกับเป็นกระดูกของคนนะครับ เหมือนเป็นโครงสร้างหลักของร่างกายนะ หน้าที่ของเขาก็คือช่วยปกป้องหลบภัยนะครับ ป้องกันการถูกล่า เพราะว่ากระดองเนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ
เต่ากระดองแตกจะงอกเองได้หรือไม่
ถ้าเจอเต่ากระดองแตก ก็สามารถ กระดองก็สามารถงอกเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้กระดองเทียมนะครับขึ้นกับความรุนแรงหรือความเสียหายของตัวกระดองนะต้องอธิบายก่อนว่าตัวกระดองเนี่ยมันก็เทียบกับกระดูกนะมันก็มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบนะครับแล้วก็จะมีพวกเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยเข้ามาเลี้ยงนะ เวลากระดองแตกเนี่ยเหมือนคนกระดูกหักถ้าเทียบอย่างนั้นคนกระดูกหักก็เชื่อมติดกันได้มีการซ่อมมีการแซมตามธรรมชาติได้นะครับแล้วก็เต่าก็จะมีความรู้สึกเจ็บมีเลือดไหลมีเส้นประสาทนะเต่าก็จะเจ็บเป็นตามธรรมชาติซึ่งถ้าเกิดว่ากระดองเสียหายเล็กน้อยนะเช่นแบบมีแผลปรินิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเราก็อาจจะล้างทำความสะอาดเพื่อให้เศษสิ่งสิ่งสกปรกเนี่ยมันออกมาแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็ทำได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเจอเต่ากระดองแตกแบบเสียหายเยอะมากจริงๆแล้ว การรักษามันขึ้นกับดุลดุลยพินิจของสัตวแพทย์นะครับพยายามประคองน้องเขาไม่ให้ไม่ให้มันเคลื่อนเยอะเหมือนคนที่กระดูกหักอะนะมันก็จะมีวิธีการของเขาเช่นแบบต้องดามอย่างนี้ต้องประคองอย่างนี้ท่าไหนเพื่อไม่ให้ กระดูกมันเคลื่อนไปมากกว่าเดิมกระดองเต่าก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นสภาพไหนพยายามให้มันอยู่สภาพนั้นอย่าไปแงะอย่าไปแกะอย่าไปพยายามดึงอย่าไปพยายามรั้งเพราะว่ามันอาจจะทำให้ อวัยวะภายในเขาเสียหายเพิ่มมากขึ้นได้อันนี้ต้องระวังแล้วพอส่งไปถึง มือสัตวแพทย์แล้วสิ่งที่หมอจะทำก็คืออาจจะต้องประเมินก่อนว่าอวัยวะภายในเสียหายแค่ไหนความเสียหายของกระดองเป็นยังไงบ้างแล้ววิธีการซ่อมต้องซ่อมยังไงเช่นถ้ากระดองยุบไปเลยยังไม่เห็นอวัยวะภายในอาจจะดึงกระดองขึ้นมาแล้วก็ รั้งไว้ด้วยอุปกรณ์บางอย่างเพื่อให้เกิดการซ่อมแซมตามธรรมชาติหรือในบางรายที่เสียหายเยอะมากจริงๆอาจจะซ่อมแซมด้วยกระดองเทียมนะครับ ซึ่งการทำและวิธีการมันก็มีด้วยหลากหลายวิธีขึ้นกับว่าความชำนาญของหมอแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ
Pet at Home ในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนความน่ารักของสัตว์เลี้ยงสุดโปรด ได้ที่ช่อง เอ็น เอส เอ็ม Thailand ค่ะ